1 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมาไปดูบรรยากาศในกัมพูชาที่ล็อกดาวน์แต่ความจริงได้เปิดเผยในภายหลังสำหรับมาตรการที่เข้มงวดเพื่อต่อกลอนกับโควิดซึ่งรัฐบาลกลับละหลวมในการวางมาตรการดูแลคนจนและคนยากไร้โดยเฉพาะคนงานในเมืองพนมเปญกัมพูชาต้องอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากเพราะพวกเขาไม่มีอาหารและปัจจัยสี่เพียงพอท่ามกลางการล็อกดาวน์ที่กำหนดไว้เพื่อยับยั้งสถานการณ์โควิด -19 สะท้อนการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพของนายกรัฐมนตรีในประเทศด้อยพัฒนาทีมการกุศล Lockdown Charity จึงเห็นช่องว่างนี้และพยายามเข้าไปช่วยเหลือด้วยความปรารถนาดีซึ่งต้องการให้ประชาชนในพนมเปญได้ผ่อนคลายความหิวโหยและทำงานผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อรวบรวมเงินทุนและเงินบริจาคจากผู้คนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว พวกเขาต้องการนำทุนเหล่านี้ไปช่วยเหลือครอบครัวที่กำลังประสบกับปัญหาผลกระทบในการล็อกดาวน์เมืองพนมเปญในครั้งที่ผ่านมาทำให้ขาดรายได้ไม่มีอาหารเพียงพอทีมการกุศล Lockdown Charity ได้ให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวยากจนกว่า 250 ครัวเรือนหลังจากได้รับสิ่งของและเงินบริจาคเพื่อส่งต่อไปให้ผู้ยากไร้ ผู้ยากไร้ในพนมเปญกล่าวขอบคุณสมาชิกทีมการกุศล Lockdown Charity ที่พวกเขาได้รับความช่วยเหลือในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้
ជាក់ស្ដែង ពួក ខ្ញុំ
หัวหน้าทีมการกุศลได้เล่าว่าเขาได้เห็นบนโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับคนที่ขายของไม่ได้โดยเฉพาะผักผลไม้
បាន ស ង្កេតឃើញ នៅក្នុង សង្គម Facebook ខ្ញុំឃើញ មាន បងប្អូន
เพราะตลาดบางแห่งอยู่ภายใต้มาตรการปิดกั้นเพื่อหยุดการแพร่ระบาดการกระจายตัวของโควิด
មួយចំនួន ដែល គាត់ ធ្វើកា រលក់បន្លែ លក់អី ទៅគាត់លក់ អត់ចេញ
-19 เขาได้เห็นหญิงชราคนหนึ่งขายผักของเธอภายใต้แสงแดดเธอดูน่าสงสารมากจนเขาเริ่มคิดว่าการทำกิจกรรมบางอย่าง
ដោយសារ យើង បិទផ្សារបិទអី មួយរយៈ អញ្ចឹងណាដើម្បី សុវត្ថិភាពសង្គមហើយ បន្លែហ្នឹង គឺលក់អត់ ចេញទេ អញ្ចឹង យើង មានអារម្មណ៍ថា បងប្អូនចាស់ ចាស់ខ្លះ
บนโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook น่าจะมีประโยชน์เขาได้มองหาผู้ที่ใจดีมาร่วมภารกิจ
យាយតាខ្លះ គាត់លក់ តាមផ្លូវមើលទៅ វាពិបាក អញ្ចឹង យើងនឹកឃើញ គំនិតមួយ យើងចង់យក ទៅរក សប្បុរសជន ដើម្បីទិញ បន្លែ ហ្នឹង
โดยใช้ชื่อว่า The Lockdown Charity Team โดยที่เขาได้ตั้งตัวเลือกไว้ 2 อย่างสำหรับภารกิจนี้
ហើយ យើង ធ្វើមួយទៀតជា លក្ខណៈ charity គឺ យើង សប្បុរសធម៌ ហ្នឹងយក លុយ
คือ 1 ด้วยการนำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อผักเหล่านั้น
មួយចំណែក ទៀតយក ទៅទិញ
2 อีกจำนวนหนึ่งจะเอาไปซื้อข้าวปลาอาหารอย่างปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ស្បៀង ទិញជា អង្ករ ជា មី ជាត្រី ខហ្នឹងបូក ជាមួយនឹង បន្លែហ្នឹង ដើម្បីយក ទៅឲ្យ
เพื่อจะได้ผสมผสานกับสิ่งของบริจาคอื่นและมอบให้กับผู้ยากไร้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
បងបងដែល ខ្វះខាត ស្បៀង នៅពេល ដែលគេ lockdown ហ្នឹង
ภารกิจนี้ได้รับความร่วมมือและประสานงานอย่างดี
អញ្ចឹងបានជា ពួកខ្ញុំ មានគំនិត មួយបង្កើតចេញជាសប្បុរសធម៌មួយដែលមានឈ្មោះថា Lockdown Charity បាទដែលសម្របសម្រួលដោយក្រុម Sing Cafe and Eatery។
ខ្ញុំ ម្ចាស់ ហាង Sing Cafe and Eatery
ไลเซมอมบอกว่าเธอทำธุรกิจร้านกาแฟและเป็นผู้หนึ่งที่ได้ร่วมก่อตั้ง Think Coffee
ហើយ នាងខ្ញុំ ឈ្មោះឡៃស្រីមុំ ចា ថ្ងៃនេះពួកយើងមក ធ្វើសកម្មភាព ចុះចែក អំណោយពី សប្បុរសជន
Eatery วันนี้เรามาที่นี่ก็เพื่อจะบริจาคอาหารสำหรับ 50 ครอบครัว
ចំនួន 80 គ្រួសារ ហើយក៏ ជា ថ្ងៃ ចុងក្រោយរបស់ពួក យើងដែរ ដែលយើង ប្រមូ
ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือจริงๆและในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของภารกิจของพวกเราโดยรวมแล้วเราจะระดมทุนให้ได้
ល ថវិកា បានចំនួន
4,873 ดอลลาร์และสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ถึง
ជាងហ្នឹង សម្រាប់ មកជួយ បាន
250 ครัวเรือนภายในระยะเวลา 6วัน
មក 230 គ្រួសារ។
หัวหน้าทีมการกุศลได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงอย่างภาพที่เราได้เห็นอยู่นี้มีใจความว่าต้องขออภัยทุกท่านที่ได้มายืนใต้แสงแดดโปรดปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขของพนมเปญกัมพูชาโดย 3 ข้อห้ามและ 3 ข้อต้องปฏิบัติภายใต้มาตรการใส่แมสตลอดเวลาทำความสะอาดมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อและรักษาระยะห่างทางสังคม หัวหน้าทีมการกุศล
ជាក់ស្ដែង
Lockdown Charity ยังบอกกับเราต่อไปว่าอันที่จริงเงินทั้งหมดที่ได้รับจากคนใจดี
លុយទាំងអស់ គឺ បានមកពី សប្បុរសជន ទាំងអស់ ដែល ជា
เช่นเพื่อน
មិត្តភ័ក្តិ ជា បងប្អូន
ญาติครอบครัวของฉัน และคนอื่นๆที่ต้องการเข้ามาร่วมโครงการ
ជា សមាជិក គ្រួសារ ផ្ទាល់របស់ពួក ខ្ញុំហើយនិង
ทุกคนอยู่ที่บ้านพวกเขาไม่สามารถจะก้าวออกไปไหนได้
សប្បុរសជន ទៀត ក្រោយពេល ដែលយើងផុស ទៅក្នុង Facebook ទៅ គាត់ឃើញ គាត់ ចង់ជួយ
แต่พวกเขาต้องการมีส่วนร่วมหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากฉันโซเชียลมีเดียสำหรับฉันและทีมของฉันสามารถจะออกไปข้างนอกได้เพราะเราได้รับอนุญาตจากรัฐบาล
អ្នកខ្លះគាត់ នៅផ្ទះ ឯង គាត់ចង់ ជួយតែ គាត់ជួយ អត់ដឹង ព្រោះដោយសារ គាត់នៅ តំបន់ដែល មិនអាច ចេញ បានណា សម្រាប់ ពួកខ្ញុំ គឺខ្ញុំមានជា លិខិត ដែលអាច ចេញទៅ ទិញបន្លែទិញអី បាន អីចឹងទៅក៏ខ្ញុំផ្សព្វផ្សាយទៅក៏គាត់ចាប់អារម្មណ៍គាត់ជួយអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយ
ดังนั้นพวกเขาจึงโอนเงินบางส่วนมาช่วยทีม พวกเขายังย้ำด้วยว่าทีม Lockdown Charity นั้นต้องการจะส่งต่อความช่วยเหลือนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะได้รับเงินและสิ่งของบริจาคมาจากประชาชนที่ใจบุญ ดังนั้นพวกเขาจะทำหน้าที่ส่งความปรารถนานี้ให้สมบูรณ์ ทีม Lockdown Charity ได้รับเงินทั้งหมด 4,873 ดอลลาร์ภายในเวลาเพียง 3 วัน
ទៅគឺ6 ថ្ងៃហើយ 6 ថ្ងៃក្រោយពីពួកខ្ញុំ ចាប់ផ្ដើមប្រមូល មូលនិធិហ្នឹង គឺ
และได้มอบให้
3 ថ្ងៃ
20 ดอลลาร์ประมาณ 600 บาท
ដែលបាន លុយសរុប 4873 ដុល្លា រហើយ ពួកខ្ញុំ
ต่อ 1 ครอบครัว รวมแล้วสามารถช่วยเหลือได้ 250 ครอบครัวโดยการดำเนินการก่อนหน้านี้
ដាក់ ជា target ថា ក្នុងមួយ គ្រួសារ
ได้ทำในระหว่างการปิดเมืองและเขาก็ทำจนถึงวันสุดท้ายของภารกิจ
យើងចំណាយតែ 20 ទេអញ្ចឹង មកដល់ពេលនេះគឺ យើង
และสำหรับกิจกรรมการกุศลในอนาคตยังต้องประเมินสถานการณ์ต่อไป
អាច ជួយ បានដល់ទៅ 230 គ្រួសារ សរុប ដែលយើងជួយណាហើយក្នុងរយៈពេល6ថ្ងៃហ្នឹង Lockdown Charity នេះគឺយើងធ្វើនៅក្នុងរយៈពេលតែ lockdown ទេហើយក្នុងរយៈពេលដែលយើងធ្វើនេះឥឡូវយើងមកដល់ថ្ងៃដែលយើងបានបញ្ចប់ដែរហើយហើយចំពោះ charity អីផ្សេងទៀតអាហ្នឹងយើងនឹងធ្វើនៅវគ្គក្រោយអីផ្សេងទៀតអាហ្នឹងខ្ញុំអត់ទាន់ដឹងខ្ញុំអត់ទាន់មាន plan ជាក់ស្ដែង។
ลายเซมอมเธอกลับมาบอกว่าการรวบรวมเงินทุนนั้นไม่ใช่เรื่องยากแต่การดำเนินการที่ยากคือการหาสิ่งของเพราะมีสมาชิกเพียงแค่
ការ ប្រមូល ថវិកា អត់ លំបាក អីបង ប៉ុន្តែ ទាក់ទងនឹង ការធ្វើ សកម្មភាព រៀងពិបាក ដោយសារ គ្នាយើង មាន ចំនួនតែ 5 6នាក់ ឯង អញ្ចឹង
5 คนแต่เราต้องซื้อของ และแพ็คของเหล่านี้สำหรับทุกครอบครัวที่ได้รับบริจาค
ទីមួយ យើងត្រូវ ទៅទិញ អីវ៉ាន់ហ្នឹងទាំងអស់សិនហើយយើងរៀបចំវាជាកញ្ចប់កញ្ចប់ហើយយើងលើកដាក់ឡានហើយបានរកគោលដៅហើយយើងចោះចែកតាមហ្នឹងអញ្ចឹងបង។
ผู้บริจาครายหนึ่งซึ่งทำธุรกิจเป็นบ้านพักให้เช่ากล่าวด้วยความเข้าอกเข้าใจว่าทุกคนที่เช่าห้องของฉันกำลังทุกข์ทรมานกับชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบากเพราะเขาไม่สามารถจะประกอบอาชีพได้และเป็นเวลากว่า
សប្បុរសធម៌ដែល បានជួយ បងប្អូន ដែលរើ អេតចាយ នេះ គាត់ ខ្វះខាត ជាច្រើន ដូចជា ស្បៀងដូចជា ម្ហូប ដូចជា អង្ករ ជាដើម ហើយទៅ ខាន ទៅរកប្រហែល ចូលជិត 2ខែ
1 เดือนแล้วที่พวกเขาไม่มีอาหารวันนี้พวกเขาแลดูมีความสุขและพวกเขาได้รับสิ่งที่ต้องการโดยอาหารทั้งหมดนี้สามารถอยู่รอดได้กับครอบครัวและลูกอีก 10 วันจึงรู้สึกขอบคุณโครงการนี้
ទៅ1 ខែ ជាងហើយ ដោយសារ ទីលានគេ អត់ឲ្យចូ លរ ឥឡូវ បានអំណោយ មកនេះ ពួកគាត់នឹង សប្បាយចិត្ត ខ្លាំង មែនទែន ដែលបាន ដោះស្រាយមួយ គ្រា យូរ ដែរចូល មួយអាទិត្យទៅ 10 ថ្ងៃ ស្បៀង យ៉ាងច្រើន បបោ។
បាទជាដំបូងនេះខ្ញុំសូមអរគុណដល់ម្ចាស់អំណោយដែលបានយកមកចែកនៅពេលនេះខ្ញុំសូមគ្មានអ្វីក្នុងការតបស្នងមានតែម្រាមដៃ10សូមបួងសួងដល់វត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិក្នុងលោកបីបាច់ថែរក្សាអ្នកដែលផ្ដល់អំណោយនឹងឲ្យបានជួបនៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើន។
ចាអរគុណបងអំណោយដែលបងឲ្យនេះបានជួយការរស់នៅប្រហែលជាខ្ទង់លំបាក10ថ្ងៃអីហ្នឹងទៅមុខទៀតអាចរស់បានបង។
បានអំណោយហ្នឹងមកខ្ញុំអាចដោះស្រាយជីវភាពខ្ញុំជីវភាពគ្រួសារខ្ញុំមួយរយៈដែរណាគ្រូចាអញ្ចឹងខ្ញុំមានការត្រេកអរយ៉ាងខ្លាំងដែលលោកគ្រូជួយចែកអំណោយដល់ពួកខ្ញុំអ្នករើសសម្រាមទាំងអស់នេះណាបងចា។
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580